สวัสดีเพื่อนๆวันพฤหัสนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 12 ธันวาคม 2567 ครับเพื่อนๆครับ ก็มาเจอกันแต่เช้าเลยครับ เวลาอัดคลิปประมาณ 9:28 นาทีครับเพื่อนๆครับ ก็จะตลาดเปิดเลยนะครับ ใกล้จะเปิดแล้วอีก 2-3 นาทีก็เปิดละ อ่ะ อย่าช้าเลยเพื่อนๆครับผมก็เดี๋ยวเราจะได้เตรียมตัวหน้างานกันนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทย วันนี้ก็จะมาอัปเดต ตลาด เซ็ตเมื่อวานก่อนนะเพื่อนๆนะครับ ก็ปิดติดลบอีกจนได้ นะครับ ลบไป 4.48 จุดนะครับนะฮะเพื่อนๆดู ก็เขาก็หลุดเส้น 10 วันแล้วนะ ฮะ ผม ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยครับเพื่อนๆปัจจัยหนุนอะไรนี่ไม่ค่อยโอเคเลยนะผมว่านะ เราก็ ต้องหาหุ้นดีๆครับเพื่อถือเล่นนะฮะ นี่ฮะพยายามจะตีกรอบเลยนะเห็นไหม ครับ เนี่ยเอาให้มันอยู่ใน channel เนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับผมว่า นี่ ดึด มีเปอร์เซ็นต์ลงค่อนข้างจะเยอะนี่ฮะก็แนวเดิมนะครับแนวรับเลย1421ครับ ถ้าหลุด1421ก็ อาจจะไหลน่ากลัวเลยนะเพื่อนๆนะไอ้ส่วนตรงนี้นะ ครับ มาไม่เป็นไรเราก็จะหาหุ้นที่ สามารถ เข้าซื้อเข้าทำกำไรได้นะครับวันนี้ผมก็ มีหุ้นที่ผมจะเฝ้าอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเพื่อนๆมาเลยครับตัวแรกเลยก็เป็นตัว Warrix ครับ Warrix นี้ มาแล้ว Warrix เนี่ยเพื่อนๆขาลงเลยนะผมบอกให้ ขาลง นี่เพื่อนๆดูดิ นี่ฮะ เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับว่าเป็นขาลงเต็มตัวเลย ผมตีตรงนี้ไว้ให้เลยฐานเขาอยู่เอาตรงนี้ก็ได้เพื่อนๆยกไปเลย เดี๋ยวผมจะบีบให้เพื่อนๆดูก่อนนะว่ามันลงมันเป็นขาลงขนาดไหนนะ เพื่อนๆดูแต่เมื่อวานเขายิงแท่ง เขียวมาครับเพื่อนๆฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเฝ้า นะฮะสำหรับ Warrix แล้วก็ เมื่อวานปิดไป4 บาท 8 สตางค์นะครับ แนวโน้มก็ ต้องเล่นเด้งอะครับเพื่อนๆผมจะตีแนวต้านไว้ให้เลยแนวต้านก็ตรงนี้4.50 ตรงนี้ ตรงนี้ให้มันเป็น channel นะเพื่อนๆนะ ให้มันเป็น channel ไว้ ขอโทษขอไปครับ เป็น channel ไว้เห็นไหม นะครับสำหรับ Warrix ก็ผมก็ตั้งใจว่าจะเฝ้าเนี่ยเพื่อนๆหุ้นขาลงครับเขาก็จะเด้ง แล้วก็อาจจะลงต่อ ก็ได้หรือแนวโน้มอาจจะ ทะลุตรงนี้ไปปุ๊บแล้วก็ไปยาวเลยก็ได้ฮะ บอกไม่ได้ครับต้องดูตามสถานการณ์หน้างานครับเพื่อนๆดูไปทุกวันครับอ่ะมาดู time frame ย่อยกันครับสำหรับตัว Warrix เพื่อนๆเห็นไหม ไม่มีจุดเข้าครับผมวันนี้ต้องรอฮะรอย่อตัวอย่างเดียว stop loss ก็เป็นตัวเขาไว้เลยเนาะ 3.90 ยิงขึ้นมาจาก 3.90 ฉะนั้นเรารอตรงนี้1จุด1จุดนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีก1จุด เขามาทดสอบเส้นตรงนี้นะจุดตรงนี้นะแล้วก็ยกราคากลับขึ้นไปได้ 4.04 นี่ ก็เราจะดูว่าวันนี้เขาจะหลุด 4.04 ไหมนะเพื่อนๆ นะครับ ถอยลงมาแค่2ช่องเท่านั้นเองเนี่ยแต่ผมว่าน่าจะถ้าย่อนะความคิดผมน่าจะพาให้หลุด 4.04 ก่อนแล้วอาจจะพาขึ้นอีก นะครับต้องรอการพักตัวนะครับสำหรับตัว Warrix นะฮะ มาตัวต่อไปตัวนี้เป็นอยู่ในแนวขาขึ้นครับ มาตัว CSET ครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับตัว CSET CSET ก็จะ โอเคเลยนะฮะ เลี้ยงตัวอยู่ไปเส้น10วันนะฮะเพื่อนๆแล้วก็วอลลุ่มเข้าด้วยเมื่อวานปิดไป8บาท90 ตังค์ครับสำหรับตัว CSET กลุ่มนี้พี่ใหญ่เขาก็คือ Delta ครับเพื่อนๆ แต่เราจะให้ CSET เป็นเหมือน Delta ไหมไม่รู้ตอบไม่ได้ ฉะนั้นก็ต้องตามดูไปทุกๆวัน นะครับ แต่ผมว่าเขาน่าจะฟอร์มตัวรอบใหม่นะตรงนี้นะ นี่ฮะมาให้เพื่อนๆดู ผมว่าเขาน่าจะฟอร์มตัวรอบใหม่ ตรงแนวนี้เลย หรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนๆนะก็คือหลุดตรงนี้ก็ stop อะครับแค่นั้นเอง นะฮะ ก็เล่นเล่นแบบนี้เราต้อง ตั้ง stop loss ไว้เลยครับเดี๋ยวผมดูให้เอา low มันคือ 8.05 ครับ แต่มันลึกนะเพื่อนๆนะถ้าเราเอา low ตรงนี้ 8.05 เป็นตัว stop นะฮะ มันลึกไปฉะนั้นเราก็ต้องดูตามหน้างานไปนะฮะเอาเดี๋ยวมาดู time frame ย่อยกันครับไหมเพื่อนๆดู โอ้โห นี่ฮะ วันนั้นก็พาหลุดไปแล้วรอบหนึ่งวันหนึ่ง ผมก็เล็งๆอยู่ มุมแถวนี้เพื่อนๆเขาพาหลุด นะครับก็ตัวนี้สำหรับตัว CSET ก็รอย่อเช่นกันครับแล้วก็เราก็จะเข้าไป นะฮะหาจังหวะเข้าตัว CSET กลุ่ม CSET นี่มีอีกตัวหนึ่งผมว่า ผมชอบนะแต่ว่าไม่รู้จะสวยไหมนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมบอกให้มาตัวนั้นคือ SVI ครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ SVI กำลังจะทดสอบเส้น200วัน สำหรับ SVI ยืนเหมือน CSET ไหมเพื่อนๆเห็นไหม เมื่อวาน7บาท50 ตังค์ครับผมปิดไปนะ นี่อยู่ในกลุ่มเดียวกันSVI CSET Delta KCE HANA แต่ว่า KCE กับ HANA ก็คือขาลงครับเราก็ไม่ต้องมายุ่งก่อน แต่ SVI เนี่ยเราลุ้นให้เป็นขาขึ้น เดี๋ยวผมบีบให้เพื่อนๆดู เห็นไหม เห็นไหมครับ curve เขาสวยนะเพื่อนๆนะเวลาเขาขึ้นเห็นไหมตรงมุมนี้ครับทะยานได้ราคาเลยนะตรงนี้นะ นี่ฮะมุมนี้ทะยานขึ้นได้ราคาเราก็หวังตรงนี้จะทะยานขึ้น ให้ได้ราคาเช่นกันนะครับนี่สำหรับตัว SVI นะแต่คืออย่างนี้เพื่อนๆผมว่าตัว CSET ทรงกราฟจะสวยกว่า ก็เลย SVI ก็คือเอามาให้เพื่อนๆดูแถมให้ดู นะครับ ก็ time frame ย่อยนะเพื่อนๆเห็นไหม ยังไปไม่ไกลครับผม มาตีกรอบ stop loss แต่ถ้า CSET ไปไกลแล้วหลายช่องแล้ว 7.30 ครับเอาจากตัวเขาเลย สำหรับตัว SVI มาอีกตัวหนึ่ง ตัวต่อไปก็อ่านยากนิดนึงนะเพื่อนๆนะผมไม่อ่านเต็มนะผมจะสะกดทีละคำนะ อยู่ในกลุ่มหมวด Health ครับ M E D E Z E M E D E Z E เจอแล้วครับไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรผมไม่กล้าอ่าน มันสวยยังไงเพื่อนๆมันอยู่แนวรับครับ มันสวยตรงมันอยู่ตรงแนวรับนี่แหละเวลาเรา stop เราจะ stop ไม่ลึก นะครับอันนี้คือ ต้องเฝ้าก่อนนะครับต้องเฝ้าก่อนนะไม่ใช่ซื้อเลยนะเพื่อนๆนะ ฮะซื้อไม่ได้นะครับหุ้นที่ผมบอกไปเนี่ยทุกตัวจะซื้อไม่ได้นะเพื่อนๆเราจะต้องเฝ้าแล้วหาจังหวะเข้าด้วย time frame ย่อยกันอีกที เมื่อวานปิดไป8บาทครับ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูว่าเขาจะ ยืนได้ไหมถ้ายืนได้10วันวันนี้นะ ก็ ต้องจับเข้า watchlist แล้วครับ นะครับนี่ หุ้นตัวนี้อยู่ในกลุ่ม อุตสาหกรรม health นะครับก็หุ้นเขาก็จะมี BDMS CHG BCH กลุ่มโรงพยาบาลพวกนั้นแหละครับTHG อะไรแบบประเภทนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู time frame ย่อยกันครับนี่เห็นไหมเพื่อนๆยังไปไม่ไกลนะเห็นไหมเพื่อนๆจุด stop loss ชัดเจนครับแนวนี้เอง นี่ฮะเราเอาตัวเขาเมื่อวานก็ได้ยกไปอีกช่องหนึ่ง นี่ฮะ 7.80 ครับเป็น stop loss เลย นะครับคร่าวๆสำหรับตัวนี้นะ อ่ะมาอีกตัวหนึ่งครับ ตัวต่อไปก็เป็น BSRC มาอีกแล้ว volume น้อยแต่ว่า BSRC นะครับ อยู่ในกลุ่ม พลังงานครับตัวนี้ พี่ใหญ่เขาก็ EA บ้านปูอย่างเงี้ยฮะ เมื่อวานปิดไป 7.90 บาทครับเพื่อนๆนะฮะ เพื่อนๆสังเกตดูนะ BSRC เนี่ย ทรงกราฟจะเหมือนตัวSVI เห็นไหมฮะขึ้นพักแล้วก็ขึ้น หรือเปล่าไม่รู้ต้องตามดู นะฮะแต่ว่าผมว่าน่าจะโอเคแต่ตัวนี้ volume น่าจะน้อยนะ bid offer นะครับต้องดูรายวันนะเพื่อนๆต้องดูรายวันนะแต่เมื่อวานรู้สึกว่าจะน้อย นะครับสำหรับตัว BSRC ก็ time frame ย่อยก็นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะวิ่งอยู่ในกรอบก็เลย นี่ฮะนี่พักตัวก็อยู่ในกรอบเขา เห็นไหม ปิดไป7.90 บาทถ้าทะลุกรอบนี้ไปได้ผมว่า สวย นะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมจะเฝ้าวันนี้นะเพื่อนๆนะไม่แนะนำไม่ชี้ชวนไม่ อะไรชวนเพื่อนๆตามทั้งนั้นละเพราะว่าผมจะซื้อเองนะครับให้ดูเป็น guideline อย่างเดียว ตัวต่อไปครับเพื่อนๆก่อนตลาด เปิดแล้วตลาดเปิดแล้วครับ ตัวต่อไปก็เป็น TRT ที่ผมจะเฝ้านะ TRT ตัวนี้จะบอกว่า ซื้อขายด้านละ 300,000 กว่าเมื่อวานถ้าผมจำไม่ผิดนะ volume กับ Bid Offer ไม่ค่อยเยอะครับไม่ค่อยเยอะครับ เมื่อวานปิดไป3.90 บาทครับเพื่อนๆนี่แต่ว่าเราเลือกยังไงรู้ไหมเพื่อนๆเราเลือกแบบถ้ายืนเหนือเส้น10วันนะแต่เพื่อนๆดูสิผมให้ดู เขายังไม่ยืนเหนือเส้น10วันนะ เพื่อนๆดูแต่คือผมจะเฝ้าอ่ะตัวนี้ นี่ฮะนี่เพื่อนๆดูเห็นไหม คือถ้ายืนไม่เต็มอย่างเงี้ยผมยังไม่ค่อยชอบผมชอบให้เขายืนเต็ม10วันอะ ถ้าเขายืนเต็ม10วันนี้ผมโปรดปรานมากเลยเนี่ยอย่างนี้เส้นอย่างนี้ยืนเต็ม10วันครับเพื่อนๆเป็นแท่งใหญ่เลยเห็นไหม เป็นแท่งใหญ่ก็ยังไปได้อีกถูกไหมครับ ถ้ายืนเหนือเส้น10วันนะครับ ตัวนี้ก็ TRT มาดู time frame ย่อยกันครับเนี่ยเห็นไหม เราจะต้องรอย่ออย่างเดียวซึ่งผม จากการเฝ้าหน้าจอมานะผมว่าเขาย่อ ผมว่าเขาย่อ ถ้าเขาไป ก็ตอนเย็นเขาก็ย่อคืออย่างนี้ยังไงก็ ยังไงก็ได้ติดตามแน่นอนถ้าเราสนใจนะครับสำหรับตัว TRT นะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้ก็ มากันแต่เช้าเลยนะฮะก็เทรดกันด้วยความระมัดระวังนะครับเพื่อนๆตลาดก็เปิดแล้วนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ